อย่างไรก็ตามครับ ผมเชื่อว่าข้อมูลเหล่านี้ ด้วยความสามารถอย่างสูงที่สุด ที่คณะทนายความ เราพยายามรวบรวมมา น่าจะเป็นหลักฐานที่ชี้แจงให้เห็นได้ว่า ในเรื่องที่หนึ่ง การโอนเงินไปยังประเทศเยอรมนีนั้น พระอาจารย์ไม่มีเจตนาทุจริตเบียดบัง เงินแม้แต่น้อย พระอาจารย์จะพยายามพิสูจน์ด้วยกระบวนการยุติธรรม ทั้งในประเทศไทยและในประเทศเยอรมนี ว่าใครกันแน่ที่เป็นคนเบียดบังเงินจำนวนดังกล่าวนั้นไป พระอาจารย์จะพิสูจน์ อีกครั้งถ้าจำเป็นในคดีที่มีการกล่าวหาว่าทุจริต ที่พนักงานอัยการได้มีการสั่งไม่ฟ้องแล้วเสร็จ ผมเชื่อนะครับว่า หลังจากวันนี้ ก็จะมีความพยายามในการที่จะบิดเบือนข้อมูลที่ผมจะ ที่ผมได้นำเสนอแก่ท่านไป แต่กลับเรียนด้วยความเคารพว่า ในฐานะทีมทนายความนั้นเราพยายามอย่างเต็มที่ที่จะ เตรียมเอกสาร เปิดเผยข้อมูลทุกอย่างด้วยความบริสุทธิ์และโปร่งใสให้ทุกท่านทราบ ขอความกรุณาพี่น้องสื่อมวลชน นำเสนอข่าวอย่างถูกต้องตรงไปตรงมา ขอความกรุณาพุทธศาสนิกชน พุทธมามกะทั้งสิ้นทั้งหลาย ได้โปรดใช้วิจารณญาณของท่านในการตัดสิน ว่าสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ทำไป เพื่อทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาหรือไม่ ทุกอย่างขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของท่านเอง พระอาจารย์พร้อม ที่จะเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม ที่เป็นกระบวนการยุติธรรมที่โปร่งใส เป็นไปตามหลักกฎหมาย ไม่ใช่กระบวนการยุติธรรมที่ถูกบิดเบือน เพื่อประโยชน์ของใครคนใดคนหนึ่งโดยเฉพาะ หวังว่าทุกคนคงจะเข้าใจ และสนับสนุน การเผยแผ่ ธรรมะของพระอาจารย์ ทั้งวันนี้และในโอกาสข้างหน้าต่อไปขอขอบคุณครับ